สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนปั้นพรมนะคะ พรมเนี่ยมันมีหลายแบบ แต่คลิปนี้ที่จะสอนเนี่ยจะสอนปั้นพรมที่เป็นพรมขนสั้นๆ เนื้อแน่นๆนะคะ เนื้อละเอียดละเอียดแน่นๆ ขนสั้นๆแบบนี้ ซึ่งพรมลักษณะนี้มักจะมีลวดลาย ไม่มีลวดลายก็มีเหมือนกัน แต่ว่าพรมลักษณะนี้เวลาใส่ลวดลายเข้าไปมันจะเห็นชัดง่ายนะคะ อันนี้ก็คือแบบขนสั้นมาก มีลวดลายนะคะ ถ้าดูดีเทลก็ ผมขนมันก็จะประมาณนี้ มันก็จะประมาณนี้นะคะ พรมขนสั้นๆ เนื้อแน่นๆนะคะ เหยียบไปแล้วนุ่มๆ อ่ะ โอเค มาที่ตัวงาน ตัวงานเนี่ย วันนี้อาจารย์แยกเขียนออกมา จากตัวไฟล์งานนะคะ ให้มาโฟกัสที่ตัวพรมอันนี้ ก่อนที่จะเขียนได้เนี่ยก็ต้องตั้งค่าก่อน อย่าลืม unit setup นะคะ ใครเขียนเป็นหน่วยอะไรก็ ตั้งหน่วยให้ตรงที่ตัวเองเขียน ของอาจารย์เป็นมิลลิเมตรนะคะ System Unit ก็เป็นมิลลิเมตรด้วยเหมือนกัน แล้วก็ Render Setup นะคะ Render Setup เดี๋ยวค่อยมากำหนดขนาดภาพตอนที่เราตั้งกล้องนะคะ แต่ว่าไอตัว Renderer เนี่ยก็เลือกเป็น V-Ray นะคะ เวอร์ชันที่คุณใช้ แท็บ V-Ray ตรงนี้นะคะ Image Sample เลือก Bucket แล้วก็ Environment นะคะ เปิดติ๊กถูกที่ GI ด้วย มันจะได้มีแสงนะคะ แล้วก็หัวข้อ GI นะคะ เลือกrender เป็นแบบ iRadiant Map กับ Light Cache นะคะ iRadiant เนี่ยก็เป็น low หรือ very low นะคะ ไป จะได้ render เร็วๆหน่อยนะคะ render จริงแล้วค่อยไปปรับ ตัวนี้ อ่ะ โอเค คราวนี้อาจารย์ก็ใส่ V-Ray Plane ไปนะคะ ให้มันมีพื้นเป็นฉาก เป็น background ให้มันนะคะ ใส่ V-Ray Plane ตัวนี้เข้าไป V-Ray Plane ก็เคยสอนใส่ไปแล้ว อยู่ในคลิป ที่สอนใส่ V-Ray Sun นะคะ คุณลองไปดู วิธีใส่ V-Ray Plane ในคลิปสอน V-Ray Sun นะคะ แล้วก็มีไฟ ไฟในที่นี้ก็ใช้ 2 ตัว ใช้ V-Ray Light Plane นะคะ ตัวหนึ่งก็ตั้งจากข้างบนมองลงมา อีกตัวหนึ่งก็มองมาเอียงๆสาดไฟมาเฉียงๆหน่อย ไฟตัวนี้ก็ V-Ray Light แบบ Plane นะคะ ขนาด1,000คูณ1,000ความแรง1นะคะ Multiplier 1 อีกตัวหนึ่งก็ขนาดเท่ากัน Multiplier 2นะคะ โอเค พอพร้อมแล้วก็ มาสร้างตัวพรม ปกติจันจะใช้บล็อกนะคะในการเขียน ก็สร้างขนาดพรม กว้างคูณยาวของคุณนะคะ ให้เข้ากับพื้นที่ของคุณ ในที่นี้อาจารย์จะกำหนด 1,500 คูณ 2,400 สูงก็ 10 มิลนะคะ 10 มิล แล้วก็ขยับมันให้อยู่ตำแหน่ง 0 0 ขออนุญาตเขียนจอเดียวนะคะ โอเค ได้มาประมาณนี้ ก็ edit นะคะ ให้เป็น poly จับ polygon แล้วก็ลบข้างล่างทิ้ง เหตุผลที่เราไม่เอาข้างล่างนะคะ เพราะว่าเวลาใส่เส้นพรมเข้าไปเนี่ย พรมมันจะออกที่พื้นผิวของวัตถุนะคะ แสดงว่าเนี่ยรอบด้านตรงนี้ออกหมดข้างบนออกนะคะ ถ้าข้างล่างมีผิวด้วยเนี่ย มีพื้นผิว มี polygon อยู่ เส้นขนมันก็จะออกด้วยนะคะ ซึ่งตามหลักความเป็นจริงขนมันจะขึ้นด้านบนตรงนี้เท่านั้น มันจะไม่มีออกข้างล่าง เราก็จะลบข้างล่างทิ้งไปนะคะ แล้วก็เปลี่ยนไปจับ edge นะคะ กด F4 จับที่เส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ กด ring แล้วก็กด connect นะคะ connect ในที่นี้เราจะเอา เดี๋ยวเราจะทำให้พรมอ่ะมันดูไม่แข็งเป็นกล่องอย่างนี้นะคะ เราจะให้มันดูแบบ smooth กว่านี้ เราถึงได้ใส่ segment เพิ่มขึ้นมา ใส่2เส้นนะคะ แล้วก็ offset มันไปข้างๆ ดึงมันไปข้างๆหน่อย กะกะเอาก็ได้นะคะ ตรงนี้ ติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ หรือว่าคุณจะใช้วิธีเลือกแบบนี้ก็ได้ เลือกเส้น edge ฝั่งนี้นะคะ แล้วกด connect ก็กะเอา ในที่นี้จะให้ตรงด้าน เอ๊ะ ทำไมเส้นไม่ขึ้นอะ จะให้มันตรงนี้เป็นกล่องที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสักหน่อยนะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายถูก ก็จะได้ segment ประมาณนี้ พอได้ segment อย่างนี้เสร็จ ก็มาใส่ Turbo Smooth ใน Modifier List นะคะ กดตัว T ไป เจอ Turbo Smooth โอเค ตัว Turbo Smooth ก็จะทำให้กล่องตัวเนี้ย มันลดความเป็นกล่องลงนะคะ มันก็เหมือนมันค่อยๆ smooth ขึ้น คราวนี้ถ้ายังดูแบบดูหยักๆ ตรงเนี้ยก็เพิ่มค่าได้ เพิ่มแค่2พอนะคะ ไม่ต้องมากไปกว่านี้ การเพิ่มค่าไปเนี่ย มันก็จะเพิ่ม segment เพิ่มขึ้นนะคะ โอเค ก็ดู smooth ขึ้นแหละ ก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วก็จะ edit เป็น poly นะคะ อีกรอบหนึ่ง ก็จะได้พรมที่อาจารย์ต้องการ คราวนี้มาหามุมมองที่จะ render กันอาจารย์จะเอาสัก2มุมนะคะ มุมนึงเนี่ยดูภาพรวมทั้งหมด มุมนี้สมมติต้องการมุมนี้ก็กด Ctrl C ไป กด Ctrl C ไปลองดูมุม top ซิเกิด Camera ขึ้นมาแล้วนะคะ จากการกด Ctrl C แล้วก็กลับไปดูใหม่ กด Shift F นะคะ เพื่อดูสัดส่วนของภาพที่จะได้ สัดส่วนตรงนี้มาจากอ้าวทำไมเงียบ อ่ะ render setup มาจาก output size ตรงนี้นะคะ 800คูณ300 ที่ตั้งไว้ โอเคไหม ถ้าเกิดโอเคกับไซส์นี้ก็จันตั้งไว้เท่านี้นะคะ เอาเล็กๆพอเพื่อความรวดเร็ว แล้วก็จันจะเอาอีกสักมุมหนึ่ง มุมนี้จะเอาแบบโฟกัส เดี๋ยวกลับไปมุมนี้ก่อนกด Enter เอาแบบซูมซูมหน่อย ซูมซูม detail มุมประมาณนี้ แล้วกด Ctrl C ไป Shift F นะคะ จะเห็นประมาณนี้จันจะขยับ ประมาณนี้แหละ อ่ะ นี่ก็จะเป็นอีกกล้องหนึ่ง แล้วก็จะมาปรับค่ากล้องสักหน่อยนะคะ กล้องตัวนี้ focal length นะคะ ถ้าเลขมันไม่ลงก็ปัดปัดมันฉันก็จะปัดปัดมันนะคะ ให้มันลงลง F4 40 ISO 100 ลอง render ดูหน่อย โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกคาเมล่าหนึ่ง อีกคาเมล่าหนึ่ง อันนี้ต้องไปจับที่กล้อง อ่ะ ดูอย่างนี้แล้วกัน อีกคาเมล่าหนึ่งคือคาเมล่าหนึ่งปึ๊บ เอา 40 F4 40 100 ไหนลอง render ดูสิอ่ะก็ได้อยู่ มีแถบไฟตรงนี้แรงๆหน่อยไม่เป็นไร ช่างมัน โอเค ขอ render จอ ขอใช้งานจอเดียวนะคะ คราวนี้คำสั่งที่เราจะใช้นะคะ ก็คือตัวที่ชื่อว่า VrayDisplacementMod นะคะ ตัวนี้ VrayDisplacementMod กดเข้าไปนะคะ กดเข้าไปเสร็จปุ๊บ เราลอง render ดูก่อน น่าจะไม่เกิดอะไรขึ้น อ่ะยังไม่มีอะไร จริงๆมีแล้วแหละ มีแล้ว แต่ว่ามันยังมองไม่ค่อยเห็นนะคะ กด Map ก่อน เราสามารถที่จะใส่สีลงไปในตัวพรมนี้ได้นะคะ ก็เลือกตัวแถบ Standard ตัวนี้ให้เป็น V-Ray Map แล้วก็ปรับสีที่คุณต้องการนะคะ จันอาจจะเอาสีแบบ nude nude beige beige ประมาณนี้ ยังไม่ใส่ภาพเนาะให้ใส่ไปก่อน อันนี้จันเคยทำไปรอบหนึ่งแล้ว แล้วมันก็บอกว่า material มันเคยถูกใช้ในซีนเนี่ย ชื่อเดียวกัน จันก็ replace ไปเลยนะคะ render ดูซิสีมาไหม เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ทำไมมันไปปรับสีตัว V-Ray Plane ด้วย เออ ลืมไปว่า V-Ray Plane อะตอนคุณใส่เข้ามาคุณต้องใส่ Material เข้าไปด้วยนะคะฉันใส่ตัวนี้ อ๋อ มันชื่อเดียวกันกับ V-Ray Plane ตัวนี้ อ่ะ งั้นไม่เป็นไร rename มันเป็น V-Ray Plane โอเค ตัวนี้เป็น V-Ray Plane กลับไปดูใหม่ Render โอเค จะเห็นว่ามันมี texture นิดนึงนะคะ ในนี้ ถ้าเราดูแบบ ซูมดูล่ะ Shift Q ดู โอเค ตอนนี้คือเราใส่ V-Ray Displacement เข้าไปในวัตถุตัวนี้นะคะ จะเห็นว่าพอซูมดูจะเห็นว่าวัตถุมีความตะปุ่มตะป่ำนะคะ เหมือนdisplacement ก็คือเหมือนทำให้วัตถุมันมีมิติขึ้นมาจากค่าขาวดำนะคะ control โดยค่าขาวดำ คราวนี้ค่า amount ตัวเนี้ยแรกเริ่ม ถ้าคุณทำครั้งแรกเนี่ยมันน่าจะเป็น1น่าจะเป็น1ถ้ากด render ดูของคุณอาจจะไม่ขึ้นเหมือนของอาจารย์อาจจะขึ้นอย่างนี้ ของคุณน่าจะขึ้นแบบนี้ แทบจะไม่เห็นความต่างอะไรเลย คราวนี้ค่า amount เนี่ยก็คือเป็นค่าความสูงต่ำ เป็นค่าความนูนต่ำของ displacement เนี่ยตัวเนี้ย ซึ่งพรมเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็จะสูงสักประมาณ 10 มิลอะ1 เซน 10 มิลสัก1เซนได้ก็ใส่ จันก็จะใส่ไปสัก 10 มิล แล้วก็มาดู ก็จะ render ได้ออกมาประมาณ แบบนี้ แต่แบบว่า เอ้ย texture มันไม่เห็นจะเหมือนพรมเลยใช่ไหมโอเค เพราะว่าเราจะต้องสร้าง material อีกตัวหนึ่งขึ้นมานะคะ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน มันจะมี text map ตรงนี้ค่ะ ที่ชื่อว่า no map อยู่ เราจะต้องเอาภาพที่เป็นลักษณะขาวดำนะคะ เพื่อมาแทนให้มันเกิด texture ขึ้นมา ในที่นี้ก็จะไปเลือกวัตถุตัวที่ 2 อันนี้นะคะ แล้วก็กด get material ไปหาตัวที่ชื่อว่า cellular ตัวนี้ cellular พอกดเข้าไป มันก็จะเป็นภาพของเหมือนเซลล์เนาะ เหมือนเซลล์เล็กๆ อะไรเงี้ย ตัวเนี้ย เดี๋ยวเราจะมาทำให้มันเหมือนแทน เวลามองด้าน top ขึ้นมาเนี่ย มันจะเหมือนแทนเนี่ยไอตัวแบบเส้นขนของพรมเล็กๆ โอเค คราวนี้ตอนนี้ cellular เนี่ย ใหญ่อยู่ คราวนี้ตัวเส้นขนเนี่ยใหญ่อยู่ เราก็จะมาทำให้ตัวเส้นขนมันเล็กลงนะคะ เอากำหนดเรื่องสีก่อนดีกว่า เนื่องจาก displacement เนี่ยมันจะแบบทำงานในลักษณะขาวดำนะคะ ตรงไหนที่ขาวอ่ะก็จะนูนขึ้นมา ไอ้ตรงที่นูนเนี่ยก็จะปูดขึ้นมา ตรงไหนที่ดำเนี่ยมันก็จะแบบบุ๋มลงไป จันก็จะตั้งค่าสีตรง division ตรงเนี้ยให้เป็นดำนะคะ ให้มันคัด ให้มันชัดเจนแบบนี้ มันจะ random งี้ ตรงนี้ก็จะเหมือนตรงที่พรมมันโบ ตรงนี้ก็จะเหมือนตัวที่พรมมันบูดขึ้นมานะคะ แล้วก็ค่าไซส์ของมัน ตอนนี้มันค่อนข้างใหญ่ เอางี้ พอเดี๋ยว render ให้ดูก่อน ได้แบบนี้นะ ก็จะลากตัวนี้เข้ามาใส่ตรง no map เนี่ยวาง แล้วก็ instance นะคะ ปึ๊บ เราลอง render ดูก่อน จากที่มันเป็นอย่างนี้นะ โอเค จะเห็นว่า มันก็ยังไม่เห็นดูเป็นพรมเลยเนาะ มันก็ยังดูเป็นเม็ดๆอะไรอ้วนๆใหญ่ๆ ใช่ไหม นั่นเพราะว่าเราต้องปรับ scale size ตัวนี้นะคะ ให้เล็กลง ในที่นี้ลองปรับสัก 10 ถี่แบบนี้เลยนะ แล้วก็ลอง render ดู เป็นไง จุกจิกจุกจิกไปหมดเลย ลองดู1ไหม1 1นี่เล็กที่สุดแล้วมั้ง เล็กกว่า1ได้ไหม เฮ้ย ได้ด้วย เอา1แหละ เดี๋ยว1ก่อน โอเค นี่ ถ้าอยากให้พรมมัน ขนสั้นน้อยกว่านี้นะคะ ก็ปรับที่ amount เนี่ยลองเหลือ 5 ดูก็ได้ เดี๋ยวจะ render เฉพาะส่วนให้ดูก็ได้ ตรงช่วงนี้ เห็นไหม ว่า อันนี้คือความสั้นยาวของมันนะคะ ความสูงของมัน จะเห็นว่าพอปรับจาก 10 เหลือ 5 มันก็จะเส้นสั้นขึ้น อันนี้ 10 ก็จะฟูมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราลองดูภาพรวม เป็นคาเมล่า2ใช่ไหม คาเมล่าไหนว่า คาเมล่า1ลอง render ดู เฮ้ย อันนี้มันคาเมล่า2นี่หว่า นี่คาเมล่า1เอ้า เราต้องคาเมล่า2สิ เอ๊ะ เราก็เปลี่ยนวิวแล้วนี่ ทำไมมันยังอัน render อันเดิม เดี๋ยวนะ คาเมล่า1ปึ๊บ Shift Q โอเค จริงพอมองไกลๆเนี่ย ไม่รู้สึกถึงเส้นขนเลยเนาะ แต่พอมองใกล้ๆอ่ะ ก็คือจะรู้สึก ถ้าเกิดว่ามองไกลๆแล้วมันดูไม่เป็นเส้นขนน่ะ เราก็ปรับ ตัวแมป จากตัวนี้ที่1ลองใส่สัก5หรือ10 10แล้วกัน 10 ในมุมมองนี้อาจจะดูเป็นเส้นขนมากขึ้นนะคะ อยู่ที่มุมมองด้วยนะ ถ้ามองไกลๆอะไรเงี้ย เพราะว่าคุณก็คงไม่ได้ไปแบบซูมพรมใกล้ๆไหมใช่ไหม มันก็จะเป็นพรมมันก็มักจะอยู่แบบล่างๆอะไรเงี้ย ไม่ได้ซูมเข้าไปแบบใกล้ขนาดนั้น ก็แล้วแต่มุมกล้องเนาะ มุมกล้องที่เจอ พอใส่เป็น10กับดูมีความเป็นขนมากกว่า คราวนี้ เราจะมาลองใส่ภาพ ก็ ไปหา รูปแบบ ภาพพรม ที่คุณเลือกไว้ สมมติเอาอันนี้ อันนี้ก็ได้ ภาพพวกนี้อาจารย์ก็ ดาวน์โหลดเก็บไว้นะคะ เวลาเจอ ที่ชอบหาก็ Pinterest เพราะว่า Pinterest เนี่ย เวลาคุณ เจอรูปหนึ่งที่แบบใกล้เคียงกับรูปที่คุณชอบอะ เวลาคุณเข้าไปดูรูปนั้น รูปล่างๆที่ต่อมา มันก็จะเป็นภาพที่ แนวแนวเดียวกัน โทนสีเดียวกัน สไตล์ใกล้ๆเคียงกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะหาง่าย อันนี้ก็ได้ อ่ะ กลับไปที่ map เวลาใส่ภาพให้มาใส่ในตัวนี้ มันต้องแยกก่อน โมเดลตัวนี้ ใส่ Material ตัวนี้ใส่ในช่องนี้ไม่เกี่ยวกันนะ ส่วนภาพเกิดจากอันนี้ ตอนนี้สีมันเป็นเบจเบจอยู่ใช่ปะคะ เสร็จแล้วอาจารย์จะใส่ภาพ ในตัว Diffuse ไปดึงภาพเมื่อสักครู่ ภาพไหนแล้วนะ อันนี้ใช่ไหมคะ โอเค แป๊บหนึ่งนะคะ มาต่อนะคะ เมื่อกี้อาจารย์จะเอาภาพนี้ มาใส่ใน Diffuse ตรงนี้นะคะ พอใส่เข้าไปเสร็จ ถ้าของใครไม่ได้กด Show Shade นะคะ ให้กด Show Shade ด้วยภาพจะได้ขึ้น แล้วก็ภาพเนี่ย รู้สึกมันจะมีขอบขาวติดมา จันก็จะมา crop นะคะ เอาแค่เฉพาะส่วนของพรม ขอบขาวมันเป็น background ของภาพนะคะ จันไม่เอา โอเค เมื่อ crop เสร็จกด Apply ด้วยนะคะ ถ้าไม่กด Apply จะไม่เกิดผล ก็ดูสิ รู้สึก ภาพจะผิดมุมอยู่ไหม โอเค งั้นก็ใส่ UVW map เข้าไปนะคะ แล้วก็ rotate มัน ไปเลือก gizmo ตัวนี้ แล้วก็เลือกตัว rotate แล้วก็หมุน กด fit แล้วแต่ภาพของคุณด้วยนะคะ บางคนอาจจะมาพอดี แต่บางคน คุณอาจจะต้อง rotate หรือปรับมันอะ ตัว UVW map ก็เคยใช้ไปแล้ว เคยสอนไปแล้วเนาะ ในคลิปใส่ material อะไรพวกนี้นะคะ ของฉันก็จะได้ประมาณนี้ โอเคไหม ดูสิ ขอบ curve ได้อยู่ อ่ะ กลับไปมุมมองคาเมล่า แล้วก็ลอง render ดูนะคะ Shift Q โอเค ก็จะเห็นว่า ภาพอะ พรม <laughs> มี texture นะ มี texture อ่ะ ลองดูใกล้ๆ อีกสักมุมหนึ่ง โอ้ ไม่ค่อยละเอียดเลย ตะปุ่มพอมาดูใกล้ๆตะปุ่มตะป่ำอันนี้น่าจะเป็นเพราะตัวนี้ค่ะ ตัวไซส์ตัวนี้ตอนนั้นปรับเป็น10ใช่ไหม ลองเหลือ5 ถ้ายังดูแบบไม่เป็นธรรมชาติเล็กไม่สะใจ เนี่ยในมุมมองเนี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าเรามันโฟกัสใกล้เนาะ มันก็อาจจะเห็น detail อย่างนี้ แต่ถ้าไปมองภาพรวมใหญ่ๆแล้วมันอาจจะโอเคนะ อันนี้ จันจะปรับสัก1 render ดูอีกรอบ เอาเฉพาะส่วนแล้วกัน พอ1ตรงนี้เป็นไง ดูเป็นธรรมชาติเลย ดูค่อยเหมือนพรมหน่อย อ่ะ render ดูภาพรวมอีกสักรอบ โอเค ภาพรวมก็จะได้แบบนี้นะคะ พรม โอเค คลิปสอนทำพรมก็จบ เพียงเท่านี้ เดี๋ยวมีคลิปสอนทำพรมอีกนะคะ อันนี้มันเป็นสอน คือพรมเนี่ยมันทำได้หลายวิธีเนาะ อันนี้ก็คือเหมาะสำหรับพรมประเภทขนสั้นๆ พรมที่มี ภาพประกอบนะคะ มีลวดลาย มีขนสั้นๆ ขนประมาณนี้ก็จะใช้วิธีนี้ได้ แล้วก็เดี๋ยวยังมีคำสั่งที่ทำพรมได้อีก ชื่อว่า V-Ray Fur แล้วก็ Hair and Fur นะคะ อีก2ตัว เดี๋ยวอาจารย์จะสอนในคลิปถัดไป อันนี้ก็เป็นพรมแบบนี้ พรมแบบ VrayDisplacementMod โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ